เอาวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ของมาสคาร่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Maybelline นิวยอร์ก
วันนี้เรียกว่ากระแสตอบรับนี่ไม่เคยไม่เคยเท่าที่เราทำมานะครับของ Maybelline ไม่เคยอยู่ในเลเวลนี้มาก่อนนะครับ ระดับนี้นี่คือเป็นความน่าตื่นเต้นนะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยมอบให้กับทุกๆคนนะครับ โดยโดยเฉพาะแฟนๆของน้องพีพีครับ
ครับ
ต้องถามเลยว่าทำไมตัดสินใจเลือกน้องพีพีมาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไอ้สินค้าตัวนี้
โอ้โห คำถามยากเลยจุ้ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือว่าพอทุกคนพูดถึงว่า Maybelline เนี่ยทุกคนจะคิดถึงอะไรนะครับ ทุกคนชอบคิดถึงว่านิวยอร์กก่อนเลยเนาะซึ่งนิวยอร์กเนี่ยทางแบรนด์ของเรามันก็มีความหมายมากกว่าเป็นเมืองนะครับ มันคือความหลากหลายนะครับ ความมีพลังแล้วก็fashionista นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องพีพีเนี่ยมีทุกอย่างที่บอกมาเมื่อกี้เลยนะครับ ทั้ง สาม อย่าง แล้วก็ก่อนหน้านั้นคือจุยเนี่ยเคยทำงานที่นิวยอร์กกับสิงคโปร์มาก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทย พอมาทำงานเนี่ยจะ launch มาสคาร่าตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากที่สุดของแบรนด์เนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะเลือกผู้นำเสนอนะครับ brand advocate คนไหนนะครับ พอเห็นน้องพีพีขนตาที่ยาวสวย แล้วก็การที่สามารถนำเสนอนะครับขนตาขนคิ้วให้เฉิดฉายได้นะครับ อยากเฉิดฉายมานานแล้วเพราะฉะนั้น Maybelline มอบโอกาสนี้ให้นะครับกับทุกคนครับ
พี่พีแล้วครับพอมาทางแบรนด์มอบความเชื่อมั่นความเชื่อใจกับตัวเราว่าเลือกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพี่
ดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ คือตัวพีเองพีได้ยินตัวมาสคาร่าตัวนี้ของทาง Maybelline มาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นตัวดังเลย คือพอทางแบรนด์ติดต่อมาอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออเราเราเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามาก เราไม่เคยจะ present product ที่เป็น beauty product ที่เกี่ยวกับขนตาหรือคิ้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกัน
อืม
ก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็ดีใจมากๆ ก็อยากขอบคุณ Maybelline แล้วกันครับผมที่ที่ที่มอบโอ้กาสนี้ให้กับน้องพีนะครับ
โอ ย ขอบคุณครับแล้วพี่จุ้ยขอบอกว่าน้องพีพี greatly exceed my expectation เนาะคือเกินความคาดหมายพี่มากเลยแบบเพราะว่าการการ
ขอบคุณนะครับ
shoot งานตาเนี่ยถือเป็นงานที่ยากที่สุดนะครับสำหรับเครื่องสำอาง เพราะว่าน้องแล้วน้องพีพีเนี่ยนำเสนอ Sky High Mascara ได้ดีมากๆนะครับ ทั้งตัวตัวผลลัพธ์ของของเอ่อ Mascara นะครับ แล้วก็วิธีการที่นำเสนอความเป็นนิวยอร์กเนี่ยคือทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากครับ
พี่พีการทำงานกับแบรนด์เป็นยังไงบ้างครับกับกับ Maybelline
ก็สนุกนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นพี่รู้สึกว่าคือตัวพี่เองพี่ก็ทำ beauty product หลายหลายหลายอย่างมาเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นงานตาเหมือนที่พี่จูนพูดเลย
อืม
คือมันเป็นงานที่ค่อนข้างยากแล้วก็sensitive ด้วยเพราะว่ามันมันเหมือนว่าเราเราต้องโฟกัสตรง product ตรงนี้อย่างเดียวแล้วเรา present ทุกอย่างผ่านสายตาอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่ challenge ตัวพี่มากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าร่วมงานครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีในในในสำหรับตัวพี่เลยครับผม
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์ชายคนแรกของเอเชีย
การ
ครับผม
ใช่ เป็น เป็น under this capacity นะครับ ในฐานะ New Eyes of Maybelline เนี่ยเป็น เป็น เป็นผู้ชายนะครับคนแรก
ครับ
จากความสำเร็จอันนี้จะมีโปรเจกต์ต่อเนื่องกับน้องพีพีไหมคะของทางแบรนด์
โอ้ ยมีกันดีไหมพี่พี
พี่อยาก make it happen มาก
โอ้ยแน่นอนถ้าให้พี่พีพูดเพราะว่า Maybelline New York อีกหลาย ๆ รอบใช่ไหม
Maybelline ได้เลยครับ
ใช่ มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้องพีพีเนี่ยเป็น New Eyes of Maybelline นะครับของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ Eyes ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตานะครับ เรามีอีกหลายโปรเจกต์แน่นอนที่จะร่วมงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ maybe เราไปเดินด้วยกันที่นิวยอร์กไหม one day ใช่ไหมไป
ไม่ติดเลยครับ
Fifth Avenue หรือ Meatpacking เราต้อง
เหมือนเหมือนเป็นจุเริ่มต้น
ไปด้วย
แม่ไหนอันเก่ามาตอนนี้บอกแม่ยัง
แรกที่จะเปิดรับความหลากหลายทางเพศ
จุยบอกว่าเป็นความหลากหลายดีกว่าครับอันนี้ดีกว่า เพราะว่าคือความหลากหลายเนี่ยที่ Maybelline believe นะครับแล้วแล้วก็ตัวจุยส่วนตัวก็ believe ด้วยก็คือว่าเป็นเดือนอย่างเช่นตอนนี้เป็นเดือน Pride Month ใช่ไหมครับเป็นเดือนที่ทุกคนเนี่ยออกมาเฉลิมฉลองความเป็นตัวของตัวเองนะครับการหลากหลายนี่มันน่าจะอยู่ในแง่มุมของการที่ทุกๆคนนะครับได้ออกมาเป็นตัวของตัวเองนะครับไม่ว่าจะมีสีผิวแบบไหนไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับไม่จำกัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเป็นเป็นเดือนที่เราคิดว่าด้วยเฉลิมฉลองความหลากหลายในแง่มุมนี้ดีกว่าครับ
อยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ
สำหรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Sky High Mascara นะครับอันนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า TikTok เนี่ยเป็นไวรัลนะครับ ถ้าเกิดทุกคนไปดูใน TikTok เนี่ยถือเป็นกระแส ดังมาแล้วทั่วโลกนะครับ เริ่มจากที่อเมริกาไปจนถึงยุโรปนะครับแล้วก็เข้ามาถึงเอเชียนะครับ พอประเทศไทยเนี่ยรอมา สอง ปีแล้วนะครับ Maybelline Thailand เนี่ยมอบ Sky High นะครับให้กับทุกๆคนในเมืองไทยเนาะยิ่งเรียกได้ว่าแบบทาง Mascara ยิ่งปัดยิ่งพุ่งแล้วไม่พอคือกันน้ำได้อีก คือทุกๆคนใช้ในในทุกๆโอกาสได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dress up นะครับ stylish beautiful อย่างนี้หรือว่า every single day นะครับ ใช้เป็น everyday use ก็ได้ครับ
ถึงไป
ครับผมยังไงก็ตัวเพลงฝากฝากเออ Maybelline ด้วยนะครับผมตัว Mascara Sky High นะครับผมก็ตัวเพลงพี่ได้ลองใช้แล้วพี่รู้สึกว่ามันมันดีจริง ๆ นอกจากจะคือมันมีสารสกัดมากมาย waterproof bamboo extract หรือว่าอะไรอื่นๆ คือเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนลองไปใช้กันดูนะครับ ยังไงฝาก Maybelline ด้วยครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ครับ
ครับพี่จุ้ยขอบคุณครับ
นะครับทุกๆคนขอบคุณนะครับพี่พีวัน love มาขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่จุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ thank you ครับผมขอบคุณครับ